คลิปนี้ค่ะ มาชวนทุกคนเรียนรู้สำนวนภาษาญี่ปุ่น สำนวนอะไรนะ อะไรนะ ลองเดาซิ ลองเดาซิว่าจะเป็นสำนวนอะไร อ๋อ เดาไปก็คงไม่ถูกอะเนาะ <laughs> สรุปดิฉันจะบอกไหมสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า 百聞は一見にしかず ลองไปใช้ดูนะคะ ส่วนสำนวนที่สาม แทนแทนแทน ลองเดาซิว่าคือสำนวนอะไร ใครเคยได้ยินมั้งนะ สายน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร ภาษาญี่ปุ่นเขาจะพูดว่าอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกลองทายมาสิทายถูกไหมเอ่ยแทนแทนเฉลยแล้วนะคะ ไซเกสึ ฮิโตโอมาตาสึ โอเค วันนี้เราได้สามสำนวน เอายกมาอีกก็จะเป็นหกสำนวนใช่ไหม สามสำนวนนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำนวนที่แม่หญิงใช้บ่อยก็คือ อิเซคินิโจ เพราะว่ามันเป็นสำนวนที่แบบมันใช้กับตัวเองนะทุกวันนี้ เพราะว่าเป็นครูสอนออนไลน์ สอนภาษาญี่ปุ่น ก็เหมือนเราได้ทบทวนไปด้วย แน่นอนว่าเราก็จะต้องแบ่งเวลา เพื่อที่จะให้เวลากับการทำคอร์สออนไลน์ แล้วก็เตรียมบทเรียน แล้วก็สอนนักเรียนสอนสดไงคะ มันก็เลยจะต้องแบบ take time นิดนึงใช้เวลานะคะ แต่ถือว่าเราได้ทบทวนไปด้วย แล้วก็ได้ให้ความรู้กับคนที่เขาอยากจะรู้ภาษาญี่ปุ่น แล้วพัฒนาภาษาญี่ปุ่น ในอีกระดับหนึ่งคือ advanced กว่าเดิม พูดได้รู้เรื่องแล้วสื่อสารกับเจ้าของภาษาได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็ถือว่าได้ใช้คำนี้บ่อย อิเซคินิโจ นะคะ ไปด้วย สายน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงนี้ก็ใช้ในกับชีวิตประจำวันตัวเองทุกวันเหมือนกัน ทุกวินาทีมีค่า อ่า แล้วก็จะมีคำพูดอีกคำหนึ่ง อิจิเบียวทาริโตโมะมุดานิชิตะกุไน ไม่อยากจะทำให้เสียแบบ ทำแบบเขาเรียกนะ ไม่อยากให้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปแบบแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่อยากให้มันสูญเสียไปแบบที่ไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น ท้อแล้วก็แบบเหนื่อยไม่รู้จะไปต่อยังไง ลองฟังคลิปนี้นะคะ ของแม่หญิงแล้วเราก็มาพัฒนาศักยภาพทางด้านความคิด แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ กล้าที่จะคิดแล้วก็พูดออกมา ถึงแม้มันจะแบบผิดๆถูกๆงูๆป้าๆสำเนียงไม่ใช่ก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณได้ลองสักหนึ่งสเต็ปมันจะทำให้เกิดความมั่นใจไปวันละนิดนะคะ ถ้ารู้สึกท้อเมื่อไหร่กลับมาดูคลิปแม่หญิงแล้วเราจะมาพัฒนาภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันค่ะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ วันละนิดวันละหน่อยกรุบกริบ มันจะทำให้เราแบบ เอ้ย เหมือนได้เติมพลังงาน แล้วก็เติมไฟให้กับตัวเอง ยังมีแม่หญิงอีกคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะก็เคยผ่านจุดที่ว่าพูดไม่ได้ แล้วก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันค่ะ ก็คือเราเรียนภาษาญี่ปุ่นเริ่มจากศูนย์จาก zero to hero นะคะ จากศูนย์แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ก็จะกลายเป็นฮีโร่ในสักวันนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่หยุดการเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย